สวัสดีครับสิงห์พิชิต TPM ยิมครับแดนเซนจูรี่ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน ซ้อมมากี่วันครับไฟต์นี้
เกือบเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่
TPM ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้าง
ก็มี พยัคฆ์ศักดาตูนแล้วก็
ก็คือพวกพี่ๆเพื่อนๆในค่ายที่ช่วยกันเนาะ
ครับ ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
15ครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง164ครับ
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
50ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับแสนชัย
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ได้อยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็เดินครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
เรื่อยๆครับ
ก็ไปตามสไตล์เนาะ
ครับ
อย่างล่าสุดนี่เราต่อยไว้ที่
ที่รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นเจอใครแวะ
อาชาเงินครับ
เป็นไง
แพ้นอกครับ
เอาไปพลาดโดนแพ้น็อกมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับ 103ครับ
แล้ววันนี้
103ครับ
ก็เริ่มหนักเมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงบ้าง
ก็เกินปอนด์ จุดหนึ่งครับ
อ๋อ 1.1 แต่ก็มีปัญหานะ
ครับ ครับ
สบายๆ
ครับ
เราไฟนี้คุมมาประมาณกี่กิโลครับ
3 กิโลครับ
3 กิโล
ครับ
แล้วเราต่อยมวยมารวมทั้งหมดนี่กี่ไฟแล้วประมาณ
50 กว่า
50 กว่าไฟเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดพัทลุงครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากชาวพัทลุงเป็นกำลังใจด้วยให้ผมด้วยครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอนนะครับขอบคุณมากน้องชาย
ครับ